ทุกโข
ยัมปิชังนรปฏิตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา สยาทิทัง รูปูปาทานขันโท เวทนุปาทานขันโท สัญโยปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริญญายะ ทารามาโนโสภะคะวา เอวังพหุรังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนะสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสเน พาหุราปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมะยัง โอตินนามหาชาติยาชลามลเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเส หิ ทุกโขตินาทุกขปเรตา อเปวนามิมัสสเกวลาสตุขขันธัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ จิราปรินิพุตัมปิตังภควันตังอุเทสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง สัทธาอาคารสมะอนาค ริยังปัปปชิตา
ตัสมิงภควันติพระ
มจริยังจรามะ ภิกขุนัง
สิกขาสาชีวสมาปนา ตังโนพระมจริยังอิมัสเกวลัสสทุกขขันธัสสะอันตกิริยายะสังวัตตุติ
หันมายังเขมาเขมาสรณคมนาปริเทปิกาคาทายโยปนามาเส
หาหุงเวสรนังยันติ ปะปตานิวนานิจา อารามาโลกเจตยานิมนุสาพยตัญชิตา เนตังโคสรนังเกมัง เนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมาสัพพะทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปาทัง ทุกขสัจจติกมัง อริยัญจะทังคิกังมัคคัง ทุกขุปัสสมคามินัง เอตังโคสรนังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมาสัพพะทุกขาปมุจจติติ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา ส
สัมพุท ธัสสะ
ยานิทัพภูตา
นิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขสัมเพวะภูตาสุมนาภวันตุอโทปิสังกัจจสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมตสัพเพเมตังกโลธรรมานุสิยาปชายทิวาจารัตโตจะหารันติเยภริงตัสมาหิเนละคตาอัมปมันตายังกินจีวิตตังอิทวาอุรังวาสังเคสุวายังรัตนังปณิตัง
นโนสมังอาทิ
ตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิลาคังอมตังปณิตังยะทันจักขาสะกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิธัมปิธัมเม
รัตนังปณิตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวันทิโหตุเยปุงคลาอัตตสตังปัสสัทธาจันตาลิเอตานิยุคานิโหนติเตทาขิเนยยาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินนานิมหาพลานิอิธัมปิสังเครัตนังปณิ
ตังเอเตนะสัจเจนะสุวัต
ติโหตุเยสุมปยุนตามนัสาทันเหนานิก
มิโนโคตมสาสนัมหิเตปันติปัตตาอมตังวิไคหรัตธามุทานิพุติงพุนจมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุยทินทาคีโลปทวิงสิโตสิยาจตุมพิวาเตปิอสัมปกัมปิโยตถุปมังสะปุริสังวัฏามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติธรรมปิสังเค
รัตนังปณิตัง
เอเตนะสังเจนะสุวัตถิโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติภุสะปมัตตานเตภวังอัตตมมาทิยันติธรรมปิสังเครัตนังปณิตัง
เอเตนะสัจ
เจนะสุวันติโหตุสหาวาสทาสนสัมปทายตยัสสุธรรมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิจิกิจชิตันจะศีลพตังวาปิยทัตถิกินจิจตุหปาเยหิจวิปปมุนโตจะจปิธานานิอภัพโภกาตุงอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุกินจาปิโสกัมมังกโรติปะ
ปะกัง
กาเยนวาจายุทธเจตสาวาอภัพโพโสตสปติจทายะอภัพพตาทิทัปทัสสวุนตาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุวนาปคุมเพยถาพุทสิตะเคคิมหานามาเสปธรรมสมิงคิมเหตถุปมังธรรม
วลังอเทสยินิพานคามิงปรมังหิตายะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง
เอเตนะสัจเจนะ
สุวันทิโหตุวโรวลัญโยวรโทวราหโรอนุตตโรธรรมวรังอเทสยิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนวังนาจิสัมภวังวิลาตจินตายติเกภวสมิงเตขีนภิชาอวิรุณหิชันธานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิธัมปิสังเค
รัตนะปณิตัง
เอเตนะสัจเจนะสุวันทิโหตุยานีทปุตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสปุชิตังพุทธังนามัสสามาสุวัตถิโหตุยานีทปุตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสปุชิตังธัมมังนามัสสามาสุวัตถิโหตุยานีทปุตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตัง
เทวมนุสปูชิตัง
สังฆังนามันสามาสุวันติโหตุ
เอวเมสุตัง
เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวันเนอนาถปิณฑิกัสสะอาลาเมตันตะโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจา
เมตตายภิกขเว
เกโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายภหุริกตายญาณิกตายวัตถุกตายอนุจิ ตายะปริจิตายะสุสมาลัทธายะเอกาทัสสานิสังสาปาติกาขากตเมเอกาทัสสสุขังสุปฏิสุขังปฏิภวนชตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมนุนสานังปิโยโหติอมนุนสานังปิโยโหติเทวตาละขันตินาสะ คิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวตังจินตังสมาธิยติโม
ขวันโน
วิมปสีทติอสัมมุนโหกาลังกโรติอุตลิงอปฏิวิชันโตพระมโลกุปะโคโหติเมตตายภิกขเวเกโตวิมุตติยาอาเสวิตายภาวิตายภาหุริกตายญาณิกตายวัตุกตายอนุทิตายปริจิตายสุสมาลัตตายอิเมเอกาทัสสานิสังสาปติกังคาติอิธรรมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ
สัมปติชามิ
นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัมเพยักขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิลาทายโยวิลาโคนายังวิลาหิงสาวิลาทาสี
วิลาทาสาวิลาอิทิโย
พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวา
สัพเพ
ยังขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม ม
มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหะติ
พุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิราทายโยวิราโกนายังวิราหิงสา
วิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย
พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหสัมปติจามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจินชามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยะขาปลายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหะติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิราทายโยวิราโคนายัง
วิระหิงสาวิระทาสี
วิราธาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
หันมายังตังกนิกาปัจเวคณาปาทังปานามาเส
ปฏิสังขายโยนิโสจีวลังปฏิเสวามิ ยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายะ อุณาหัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมังกสวาตาตปะสิลิงสัพพะสัมปันสานังปฏิฆาตายะ ยาวาเทวาอิลิโกปินาปฏิชาธนาทัง ปฏิสังขายโยนิโสปินทปาตังปฏิเสวามิ เนวาทวายนามัทายนามันดนายนวิภูสนายะ ยาวาเทวาอิมาสกายาสถิติยาย
าปนายวิหิงสุปรติยา
พระมจริยานุคหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ ปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิ ยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายะ
อุณา
อัสสะปฏิฆาตายะ ดังสมากัสวะตาตปะสิลิงสะปะสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวาเทวาอุตุปาลิสยวิโนทานังปฏิสันลานารามัทัง ปฏิสังขายโยนิโสคิลานะปัจจยาเพสัจจปริคารังปฏิเสวามิ
ยาวาเทวา
อุปันนานังเวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะ อาพยาปัจจปรมาตายาติ
อันนมายังปฏิทานาคาทายโยปนามาเส
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเลโพธิคะเลตาหิงตาหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันดเล เทลาจะมัจจานวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจะอันดสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกา
นิยานิกัง
ธัมมวลังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัทธลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมาโควะอัตถายะจาหิตายะจา อาเมลาคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจา
ลิโน พุทธิงสัมปาปุณยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสันนาโหนตุสัมเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทานังปเวชันโต กาเลเทโวปวัสตุ พุทธิภาวายาสตานังสมิทังเนตุเมธานิง มาตาปิตาจากรชังนิจังลาคันติปุณตะกัง เอวังธัมเมนะราชานุปชังลาคันตุสัมปทา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ